น้องครับข่าวออกมาแล้วนะครับ เปิดตัว สาม สาขาใหม่ของวิทยาลัยนานาชาติมขอนแก่นนะครับ ซึ่งวันนี้พี่เพนจะพามาดูนะครับว่ามีสาขาอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เราไปเริ่มต้นจากสาขาแรกเลยครับ นั่นก็คือ Bio Innovation Management นะครับ สาขาที่ผสมผสานเทคโนโลยีชีวภาพบวกกับการบริหารจัดการทางธุรกิจนะครับ เรียน หนึ่ง ได้ถึง สอง เลยนะครับ ต่อมาสาขาที่ สอง ครับ หลายคนเนี่ยเฝ้ารอว่าจะมีเมื่อไหร่นะฮะ แล้วก็มีมาแล้วครับสำหรับสาขา Creative Content and Communication นะครับ นั่นคือการสื่อสารเทคโนโลยี การทำคอนเทนต์นะครับ ปรับพื้นฐานต่างๆ ที่ใช้ในการลงโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการทำคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์ตลาดในสิ่งที่องค์กรต้องการด้วยนะครับ และสาขาที่ สาม ครับ นั่นคือ Digital Innovation Management นะครับเขาเรียกว่าเป็นสาขาแห่งอนาคตเลยนะ ที่เน้นการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางดิจิตอลนะครับ ซึ่งนี่คือ สาม สาขาที่ถ้าใครอยากเรียนที่มขเนี่ยและสนใจทางด้านนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ ไปศึกษาข้อมูลและรีบไปสมัครกันด้วยนะครับ